ขอเซลฟี่ก็เร็วๆนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีทุกๆท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะ เปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไปไหมฉันว่าฉันเปลี่ยนไปหากใครที่ติดตามซีรีส์เรื่องนี้จะรู้ว่าสไปทำพิธีกรให้กับซีรีส์เรื่องนี้นักแสดงเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นวัน finale ถ้าไม่ใช่ฉันจะเป็นใครล่ะคะคุณ บอกเลยว่าวันนี้ดิฉันตั้งใจถักเปียมาแต่ก่อนอื่นขออนุญาตยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะเข้าสู่งาน Until You Fan Meeting ค่ะ ดีมากจะบอกว่าแบรนด์ดีมากเพลงดีมากและโชว์ทุกๆอย่างดีจริงๆอยากจะบอกว่าวันนี้เราจะร่วมมีความสุขไปพร้อมๆกันแต่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อยค่ะในวันนี้นะคะใครที่กำลังไลฟ์อยู่ณตอนนี้นะคะขออนุญาตให้งดไลฟ์นะคะเพราะว่าวันนี้นอกจากเราที่ดูกันแบบสดๆตรงนี้นะคะที่อยู่ในฮอลล์เรายังมีเพื่อนๆที่ดูกับเราผ่าน V Live Plus ค่ะ ทักทายเพื่อนๆหน่อย ใครที่ดูอยู่ทางบ้านใครที่ดูอยู่ทางบ้านบอกเลยว่าวันนี้เต็มอิ่มกันอย่างแน่นอนบอกเลยว่าเราจะมีความสุขไปพร้อมกันนะคะใครใครเต้นลุกขึ้นเต้นอยากเสียน้ำตาบอกเลยว่ามีอะไรพลาดเหลือเกินนะคะ พิธีกรเองก็จะเสียจะบอกว่าก่อนที่จะขึ้นเวทีมาทุกคนฮึกเหิมมาและอยู่ดีๆทุกคนก็ร้องไห้พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายแต่วันนี้เราจะมีความสุขและเก็บทุกๆภาพไปพร้อมๆกันในซีรีส์เรื่องนี้คนละหนึ่งตัวสมมุติว่าเราต้องรับบทอยู่ในโลกซีรีส์วายคือเราชอบผู้หญิงไม่ได้เราต้องแบบอยู่ในซีรีส์วายเราอยาก
ยากมากเลยอ่ะ
ฉันว่าสามคนได้อยู่ไหมได้ไหมเรือผีไหมเรือผี พี่อ่านเริ่มท่านแรกเริ่มจากพี่บอยก่อนเลยแล้วกันคิดว่าอยากเป็นตัวละครตัวไหนและชื่นชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุด
เราสำหรับเราเนาะเราชอบตัวละครของฟลุก
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าตอนที่มันมีซีนหนึ่งอะครับที่เจอกับพระเอกในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
ค่ะ
แล้วเหมือนเอื้อมหยิบแล้วหันมา
ยังไง
แล้วก็ไม่ว่านานแค่ไหน
ไม่ล่ะ
เรา ก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอกับจังหวะอะไรเงี้ยคือมันทุกอย่างทั้งนักแสดงทั้งบททุกอย่างมันเลยแบบทำให้เรารู้สึกว่าซีนนั้นมันมีความหมายกับเพลงเรามากมากเลยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณพี่บอยค่ะ อ่ะท่านต่อมาพี่โดมพี่โดม
ก็ผมว่าจริงๆแล้วในเรื่องนี้บททุกตัวละครอะไรเงี้ยเขาเขียนมาแบบเป็นอย่างดีทุกตัวละครมีความสำคัญมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าอย่างผมเองผมรับหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวของตัวละครเดียวกันนะครับน้องพามนั่นแหละ
ค่ะ
ก็คือเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเราต้องรับบทนั้นเหรอ
ค่ะอยากรับบทไหน
เขาตัวเล็กมากเลยนะ
น้องว่าได้ตอนที่โดนช้อน
จังหวะฉันเอื้อมของเนี่ย
ไม่โดม
เชลหล่นเลยนะ
นี่โดมลอง
ยังไงพี่ดิว
โดมก็ตัวเล็กโดมยืนทางนี้
เธอฉันว่าไม่ได้ฉันว่า
ไม่ได้เนาะ
ฉันว่า meeting นี้มัน
ผีผลัก โอเค
คุณดิวของคุณ
ผมเลยครับ เขาชอบตัวละครของน้องฟลุกน้องพามใช่ไหมผมขออนุญาตชอบตัวละคร
ใจตรงกันเลยอ่ะ
พี่ดีนก็แล้วกัน
ไม่ใช่
จินปะ
โอ้โหเรือผีสุดๆแล้วนั่นแหละ
เฮ้ยมันงงมากนะมีแบบว่าคู่สมภพกับอรุณอะไรอย่างงี้เขาก็มีกันอะไร
จริงจังป่ะ พี่กลับมาคำถามพี่ไหม
ค่ะ ชอบใคร
พี่ชอบบทของดีน
ดีน
เพราะว่าเขาเนี่ยคือคนคนหนึ่งที่เขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดแม้กระทั่งใน subconscious ของเขาก็ตามแต่มากลับมาเกิดชาติใหม่
subconscious แปลว่าอะไร
แปลสิ
จิตใต้สำนึก
อันนี้ถามแทนทางบ้าน
แม้แต่กระทั่งจิตใต้สำนึกของเขาก็ตามแต่ว่าเขาไม่รู้เรื่องราวในอดีตเลยแต่พอเขาเจอคนคนหนึ่งไอ้ความรู้สึกผิดความรู้สึกอยากดูแลความรู้สึกอยากปกป้อง มันกลับมาเองทันทีที่พบและสบตาคนคนหนึ่ง
และนี่แหละค่ะคือ3คนของเรา3หนุ่มของเราค่ะ แต่ก่อนที่จะลงกันไป นี่ถือว่าเป็น finale เป็น final ครั้งสุดท้าย พี่ๆก็จะได้มาร้องเพลงในฐานะที่มาร้องเพลงให้กับเราในครั้งนี้เมื่อกี้มีดนตรีแต่ครั้งนี้จะให้ร้องกับแฟนๆเป็นครั้งสุดท้าย บอกเลยว่าตะโกนออกมาให้ดังที่สุดและบอกเลยว่านี่จะเป็นการร้องเพลงไปพร้อมกันที่เพราะที่สุดเริ่มจากใครก่อนดีคะ <laughs> อยากร้องเพลงอะไรก่อนดี ของใครก่อนคะ พี่โดมงั้นเราไปร้องเพลงครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแบบดังๆพร้อมคุณจารุวัฒน์ค่ะ
ช่วยกันนะครับ ครั้งสุดท้าย จบแล้วการรอคอยที่แสนนาน จบแล้ววันวานที่เคยหวั่นไหว
จากนี้และวันต่อไป จะไม่ทิ้งให้เธอ ต้องเดียวดายไม่ว่า
ให้เธอจงจำสายตาคู่นี้มันจำไหม